คุณรู้หรือไม่ ความดันโลหิตสูงไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อยที่ปล่อยไว้เฉยๆ แต่มันอาจกลายเป็นอาวุธเงียบที่ทำลายสุขภาพของคุณได้ถึงขั้นเสียชีวิต วันนี้เรามาพูดถึง 5 โรคร้ายแรงที่เกิดจากการไม่ควบคุมความดันอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าอันตรายขนาดนี้ 3. โรคไตเรื้อรัง Chronic Kidney Disease คุณเคยนึกภาพว่าไตในร่างกายเราเปรียบเสมือน เครื่องกรองน้ำที่ทำงานหนักทุกวันเพื่อกำจัดของเสียและปรับสมดุลของน้ำกับเกลือให้ร่างกายใช้ได้ทันทีหรือไม่ แต่ถ้าความดันสูงเรื้อรังเป็นเหมือนฝุ่นละอองเล็กน้อยที่ค่อยๆสะสมในเครื่องกรองทำให้หลอดเลือดเล็กๆที่เลี้ยงไตเสื่อมสภาพไปทีละน้อยพอการไหลเวียนของเลือดแย่ลงไตก็เริ่มทำงานไม่เต็มที่อาการในระยะแรกอาจไม่เด่นชัด แต่เมื่อไตเสื่อมจนถึงจุดวิกฤตคุณอาจพบว่าตัวเองเริ่มเหนื่อยง่ายผิดปกติมีอาการบวมที่ขาและเท้าปัสสาวะลดลงหรือปัสสาวะมีฟองเยอะผิดปกติ เพราะโปรตีนรั่วออกมาและในกรณีรุนแรงสุดอาจต้องเข้ารับการฟอกไต 3 ครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากประสบเลยถ้าคุณควบคุมความดันให้ดีตั้งแต่ต้นคุณอาจหลีกเลี่ยงภาวะนี้ได้ 4. ภาวะหัวใจล้มเหลว Heart failure ลองจินตนาการว่าหัวใจของคุณเปรียบเหมือนเครื่องสูบน้ำที่ต้องทำงานหนักตลอดเวลาหากความดันสูงทำให้มันต้องสูบแรงขึ้นทุกครั้งกล้ามเนื้อหัวใจจะหนาขึ้นจนสูบฉีดเลือดไม่ทันนี่คือจุดเริ่มต้นของภาวะหัวใจล้มเหลวผู้ป่วยอาจรู้สึกเหนื่อยง่ายเพียงเดินเล็กน้อยก็หอบเหนื่อยบางคนต้องนอนหนุนหมอนสูงเพราะหายใจไม่ออกเมื่อนอนราบหรือมีอาการบวมที่ขาและเท้าจากน้ำเหลวคั่งอยู่ในร่างกายแต่สิ่งที่น่าสนใจคือหลายคนคิดว่าอาการเหล่านี้เกิดจากอายุแต่จริงๆแล้วอาจเป็นสัญญาณเตือนจากหัวใจ 5. ภาวะจอประสาทตาเสื่อมจากความดัน Hypertensive Retinopathy รู้หรือไม่ว่าความดันสูงไม่ได้ทำร้ายแค่หัวใจหรือไตแต่อาจทำให้คุณสูญเสียการมองเห็นไปโดยไม่ทันตั้งตัวเส้นเลือดเล็กๆที่จอประสาทตาเปรียบเหมือนเส้นใยบางๆที่ทนความดันได้จำกัดหากความดันสูงต่อเนื่อง มันจะทำให้เส้นเลือดแข็งและแตกจนเกิดเลือดออกหรือจอตาบวมอาการเริ่มต้นคือการมองเห็นเบลอเหมือนมีหมอกปกคลุมหรือเห็นจุดดำลอยๆแต่ถ้าปล่อยไว้อาจสูญเสียการมองเห็นถาวรนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคุณจะยอมเสี่ยงตาบอดเพื่อแลกกับการไม่ดูแลสุขภาพหรือเปล่า วิธีป้องกันที่ไม่ยากเกินไป 1. วัดความดันสม่ำเสมอทั้งที่บ้านและที่คลินิกไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วลืม 2. ปรับโภชนาการลดอาหารเค็มหวานและไขมันทรานลองเปลี่ยนไปใช้ผักสดแทนเนื้อสัตว์แปรรูป 3. ออกกำลังกายเบาๆสม่ำเสมอเช่นเดินเร็ว 30 นาทีต่อวันไม่ต้องหนักจนหายใจหอบ 4. เลิกบุหรี่และลดแอลกอฮอล์ทั้งสองสิ่งนี้คือตัวการที่ดันความดันให้พุ่งสูงขึ้น 5. จัดการความเครียดและนอนหลับให้เพียงพอสมองและหัวใจต้องการการฟื้นฟูอย่างแท้จริง ข้อถกเถียงที่คุณควรคิด ถ้าคุณคิดว่ายังไม่มีอาการก็ไม่ต้องกินยาคุณอาจเสี่ยงมากกว่าคุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเพียงอย่างเดียวเพียงพอหรือควรใช้ยาควบคู่ไปด้วย แสดงความเห็นของคุณมาเลยครับผมอยากฟังทั้งสองฝ่าย สุดท้ายนี้ไม่มีใครอยากเจอกับ5โรคร้ายนี้ถ้าคุณมีความดันสูงอย่ารอให้สายเกินไปดูแลตัวเองด้วยการควบคุมความดันให้ดีหากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ